วาเลนไทน์ปีนี้ครับหกราศีดวงจะมีเกณฑ์จะได้ลาภจากผู้ชายสายเปย์ มีราศีไหนบ้างติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบครับ คำว่าผู้ชายสายเปย์ในความหมายของพี่หมอนะครับก็หมายถึงคนมาอุปถัมภ์เนอะมา support มาเกื้อกูลนะครับมาเมตตาให้กับพวกเรานะครับ รวมทั้งคนโสดด้วยนะและคนมีคู่ด้วยเขาเรียกว่าเหมาหมดนะครับในความหมายของพี่หมอนะครับก็มีทั้งหมดหกราศีด้วยกันราศีแรกครับก็คือราศีมิถุนครับ ในดวงจังหวะช่วงนี้ครับมีความโดดเด่นมากเพราะดาวลาภะคือดาวโชคลาภะคือดาวพังการโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิปัตตนิแปลว่าแฟนคู่ครองคนรักก็จะคุณก็จะมีโชค ลาภจากแฟนคู่ครองคนรักนั่นเองครับ ราศีที่สองครับคือราศีธนูฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีธนูนะครับ ช่วงจังหวะดวงโดดเด่นครับเพราะดาวแฟนดาวคนรักคือดาวพุธครับโคจรสถิตอยู่ในเรือนการเงินนะฮะเรียกได้ว่าดวงคนราศีมิถุนนะครับช่วงนี้นะฮะ คุณจะได้รับเรียกว่าโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินในเรื่องของการช่วยเหลือทรัพย์สินเรื่องรายได้ราศีที่สามครับคือราศีพิจิกหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิกครับดาวแฟนคู่ครองคนรักนะครับก็คือดาวศุกร์ครับโคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระ กระดุมพระแปลว่าทรัพย์สินรายได้นะครับดวงของคนราศีพิจิกช่วงนี้ฮะดวงนาลีดวงบุรุษจะอุปถัมภ์ support ในเรื่องการเงินการทองและเรื่องของ โอกาสช่องทางทำมาหากินครับราศีต่อไปครับคือราศีกุมครับดาวความรักคือดาวพระอาทิตย์ครับโคจรทับราศีเกิดเลยดังนั้นคนกุมเนี่ย มีแนวโน้มจะมีโชคได้รับการ support เรื่องรายได้การเงินจากแฟนคู่ครองคนรักครับ ราศีที่ห้านะฮะ ได้แก่ ราศีมีนครับดาวแฟนหรือดาวคู่ครองคนรักหุ้นส่วน ในช่วงเดือนนี้ครับโคจรอยู่ในเรือนลาภะเป็นคู่สมพลกับดาวเสาร์นะ แปลความหมายว่าคุณเนี่ยจะมีโชคจะมีลาภนะฮะเรียกว่ามาแบบพลิกผันมาแบบปุ๊บปั๊บจับพลันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ฮะจากหุ้นส่วนคู่ครองคนรักหรือคนที่สนิทเป็น partner คู่ค้าคู่ขายนะฮะถือว่าจะมีสิ่งดีๆจะกำลังจะเข้ามาแล้วนะครับ ราศีสุดท้ายครับคือราศีมังกรครับดาวคู่ครองคนรักคือดาวจันทร์นะฮะในช่วงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับโคจรสถิตได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี นั่นแสดงเห็นว่าครับคนราศีมังกรเนี่ยดวงของคุณเนี่ยจะเฮงจะปังนะครับเพราะว่าคู่ครองคนรักจะสร้างฐานความมั่นคงฐานความรักและก็ฐานเรื่องรายได้โอกาสต่างๆเรียกได้ว่าเป็นดวงที่จะมีคน support ในเรื่องของ ความรักการเงินในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับหกราศีนะครับดวงที่จะมีเกณฑ์ที่จะ มีคนมา support นะมีสายเปย์นะเอาว่ากันอย่างนั้นนะครับก็ ถ้าชื่นชอบนะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะฮะ หรือนะครับถ้าจะติดตามพี่หมอนะทางช่องทางนะครับ สื่อมีเดียก็มีทั้งหมดห้าช่องทางด้วยกันนะครับมี YouTube นะถ้าใครชอบเล่น YouTube ก็ดูได้นะครับ แฟนเพจ Facebook นะครับชื่อหมอบอยเคลียร์ชัดนะจ๊ะเออตรงนั้นก็มีคนติดตามอยู่ก็ไปดูนะครับคลิปไปดูคอนเทนต์พี่หมอได้นะครับช่องทางที่สามคือ Instagram นะใครชอบเล่น Instagram ก็เชิญครับมาทักทายมาเม้นกันนะครับคุยกันได้ครับและช่องทางที่สี่คือ TikTok นะฮะช่องทางนี้นะครับใครชื่นชอบดูนะครับคลิปแบบสั้นๆก็เชิญได้นะครับและช่องทางสุดท้ายก็คือช่องทาง Twitter นะฮะถ้าใครชอบเล่น Twitter ครับก็มาเจอพี่หมอได้นะครับผมก็หมดแล้วครับกับคำทำนายการพยากรณ์ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ